คงจะต้องให้ทั้งสี่ท่านในฐานะของหลาน ฐานะของยาย ฐานะของแม่ ฐานะของลูก คงมีอะไรอยากที่จะบอกซึ่งกันและกัน และอาจจะอยากที่จะสื่อสารไปถึงลูกๆทุกคนแล้วก็คุณแม่ทุกคนที่มาอยู่ในวันนี้ด้วย คุณอั้มครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณยาย แล้วก็บอกกับทุกๆคนในที่นี้ไหมครับ
ก็อย่างแรกที่อยากจะบอกคือด้วยความที่ผมอาจจะคือช่วงนี้ไม่ได้เจอคุณยายมานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ได้เจอกันได้คุยกันสักเท่าไหร่ก็อยากจะบอกคุณยายว่าขอบคุณคุณยายนะที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ทุกวันนี้ยังเป็นห่วงคุณยายอยู่ยังรักคุณยายอยู่ถึงจะไม่ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากให้คุณยาย ยายตั้งใจทำในสิ่งที่คุณยายคิดในสิ่งที่คุณยายบอกผมว่าคุณยายจะตั้งใจผมผมรอวันนั้นอยู่นะครับสิ่งที่เราเคยคุยกันมันจำได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้รู้ไหมเนี่ยอะไรที่ใช่ <laughs> คือไม่ได้ทำเพื่อผมแต่ทำเพื่อคุณยายเองนะครับอยากให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยากจะให้อยู่กับผมอยู่กับอยู่กับอ้อมอยู่กับพี่แนนแบบนี้ด้วยกันต่อไปนานๆนะ แล้วคุณยายมีอะไรจะพูดไหม
พอแล้วนะ
แล้วมันน้ำตาจะไหลยายบอก โอ้มีอะไรจะพูดไหมอ่ะเอาคุณยายพูดนิดนึงอ่ะเนี่ย
ปรบมือหน่อยครับ กอดหน่อยครับ
ค่ะ
คุณยายมีอะไรอยากจะบอกหลานไหมครับ
ค่ะคุณยายค่ะ คุณยายอยากจะบอกคุณอั้มไหมคะ
คุณยายจะร้องไห้
มีอะไรอยากจะบอกไหมคะคุณยายคะ
ก็เดี๋ยวเขาโตแล้วก็ ไหนแล้วนะ
ครับ
เพราะเขารักษาตัวเขาได้เอง
ครับ
นะก็ห่วงเขาเหมือนกันนึกถึงเขาอยู่เสมอค่ะ
ครับ
นานๆเขาก็จะไปหาที่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็บอกเมื่อกี้ว่าเป็นห่วง
คุณยายเป็นห่วงนะคุณอั้ม
หลานนะก็เป็นหลานนะแต่ทีนี้เขาก็ไม่ค่อยจะว่างที่จะไปหายาย
ครับ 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 อืม
นะเพราะเขามีงานการอะไรใช่ไหม
นะครับแต่อยากให้เขารู้ว่าเราก็เป็นห่วงเสมอ
แต่ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นห่วงยายเปล่าอะไร
เป็นห่วงไหมครับคุณอั้ม
ห่วงสิยายไม่งั้นจะขอให้ รู้กันนะใช่ไหม <laughs> ก็เป็นห่วงคุณยายตลอดที่คุณยายเขาสุขภาพแข็งแรงต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณยายสุขภาพแข็งแรงมากแต่มาช่วงนี้เริ่มเข้าแปดสิบกว่าแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงมากเพราะเริ่มขึ้นเลขแปดแล้วนะครับอยากจะฝากบอกคุณยายดูแลสุขภาพเยอะๆอะไรที่มันไม่ดีหรืออะไรที่ที่เราหยุดได้เราพอได้เราก็หยุดกันไปก่อนนะยายจะได้อยู่กับผมนานๆดีไหม
อยู่นานแค่ไหน
นานสินะ
อีกอีกสัก
ดูเก้าสิบ
กะมาถึงร้อยเลยเหรอ
เอาร้อยลงเลยแล้วกันเนาะคุณยายเนาะ
ร้อยนึงเลยแล้วกันนะยายนะ
<laughs> คุณยายบอกร้อยไม่เอาเดี๋ยวคลานและในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยที่หลานมีต่อคุณยายครับ เรามีพวงมาลัยดอกมะลิครับ คุณอั้มอยากจะมอบให้กับ คุณยาย
อ้อมกอดแม่ ไกล รักเจ้าจึงโปรดรักลูกแม่ย่อมห่วงใย
นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะครับ
ไปไกล
ที่เกิดขึ้นในวันนี้
แม้เพียงครึ่ง
คุณยายศรีสุขสาคริกแล้วก็คุณอั้มอธิชาติชุมนานนท์ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ
คุณแม่คุณแม่นั่งอยู่ข้างล่างคุณแม่ร้องไห้แล้ว